ครับ สวัสดีครับ ในหลักสูตรที่ห้าเนี่ยจะเป็นหลักสูตรต่อเนื่องจากหลักสูตรที่สี่ จะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานบันทึกมาโครอยู่แล้ว แต่การบันทึกมาโครมันมีข้อจำกัดก็คือมันไม่ยืดหยุ่น หรือว่าเวลาเราต้องการความซับซ้อนอย่างเช่นวนลูป บางครั้งเราต้องการให้คำสั่งมันทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ รอบ เจ็ด รอบ สิบ รอบ หรือเราต้องการเงื่อนไขที่ซับซ้อนแบบนั้นแหละครับ หลักสูตรที่สี่จะช่วยไม่ได้ มันก็เลยต้องมีหลักสูตรที่ห้าเข้ามาช่วย หลักสูตรที่ห้าเนี่ยก็คือเข้าไปเขียนคำสั่งเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่ โดยใช้ภาษา Visual Basic for Application หรือว่า วี บี เอ นะครับ โดยคอนเทนต์ก็มีอย่างนี้ครับ เราก็ไปดูคอนเซปต์กันก่อน คือผมจะพาทุกคนมาดูแบบกระชับง่าย คือเราเน้นเฉพาะคำสั่งที่ใช้บ่อยที่ใช้หลักๆนะครับ ผมจะมีวิธีการจัดการเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นในการเขียนโปรแกรม ก็คือ สอง วันเขียนโปรแกรมได้ครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์ปุ๊บ ผมก็ไปดูการเตรียมพร้อมแล้วล่ะ แล้วก็วิธีการจะเขียนคำสั่งมีอะไรบ้าง พาไปดู มีแลบประกอบตัวอย่างการใช้งานจริงเลยดีกว่า แล้วก็คำถาม มีคำถามอะไรก็คุยกันได้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการประยุกต์ใช้งานที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างเนี้ย ผมก็จะแนะนำไปต่อได้ หรือว่า next step บางคนอยากเขียนโปรแกรมแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ ถึงขั้นโปรแกรมเมอร์ ผมก็จะแนะนำว่าไปไหนต่อได้ แต่โดยภาพรวมหลักสูตรนี้ทุกคนสามารถเขียนโปรแกรม Visual Basic ใน Excel ได้ครับ ผมการันตีได้เลย ซึ่งตัวอย่างในหลักสูตรนี้ อ่ะ ลองติดตามเข้ามาดูครับ ดูตัวอย่างดีกว่าเข้าใจง่ายกว่านะ ในตัวอย่างเนี่ย ผมสมมุติสถานการณ์ว่า เช่นในหลักสูตรที่สี่ เราบันทึกมาโครเห็นไหม เราก็ใส่สูตรได้ปกติใช่ไหม แต่ผมยกตัวอย่างว่าบางครั้งเรามีข้อมูลหลายชีต เห็นไหมชีตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สมมติว่ามีเจ็ดชีต เวลารันผมก็ต้องคลิกไปให้ครบเจ็ดปุ่ม เจ็ดชีต วันที่ วันที่ รู้สึกว่าเริ่มขี้เกียจไหม ใช่ครับ บางครั้งเราต้องการคำสั่งให้มันทำซ้ำแค่นั้นเอง ผมยกตัวอย่างคำสั่งที่ช่วยในการทำซ้ำ เช่น ผมคลิกขวาไปที่ปุ่มเลือก Assign Macro และก็ Edit พามาดูตัวอย่างการเขียนคำสั่ง ซึ่งมันเป็นคำสั่งแบบอัตโนมัติ แล้วก็คำสั่งแบบ built in ใช้งานใช้งานง่าย คล้ายๆฟังก์ชันใน Excel แหละครับ เช่นผมต้องการให้มันทำซ้ำกี่รอบ เจ็ด รอบ หนึ่งถึงเจ็ด ผมก็มานั่งเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวแปร i ก็คือ i เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งถึงเจ็ด รอบ ชีตก็จะมีชีต หนึ่งถึงเจ็ด ชีตที่เราต้องการเมื่อกี้ไง แต่ผมก็ใช้คำสั่งเข้ามาครอบคำสั่งเดิม สังเกตดูว่าคำสั่งเดิมตรงนี้ส่วนใหญ่เราได้มาจากการบันทึกในหลักสูตรที่สี่อยู่แล้ว หลักสูตรที่ห้าเนี่ยเราใช้คำสั่งเข้ามาช่วยเพื่อให้คำสั่งเดิมมันฉลาดขึ้น แต่เราต้องเข้ามาเขียนนะครับ เราเขียนเสร็จแล้ว Copy ไปใช้ต่อไหม ได้ แต่ต้องเข้าใจงานก่อนที่จะ Copy ได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ อ่ะพอผมไปเขียนคำสั่งเสร็จปุ๊บผมมาดูซิ ตอนนี้สังเกตดูข้อมูลมีอยู่เจ็ดชีตนะครับผมคลิกให้ดูก่อนตอนนี้อ่าเนี่ยแล้วผมต้องการรันปุ่มนี้ทีเดียวแล้วก็ทั้งเจ็ดชีตเนี่ยมันทำงานพร้อมกันเลยคอยดูนะครับอย่ากระพริบตานะ ปุ๊บเห็นไหม ทุกชีตตอนนี้ผมสามารถใส่สูตรเดทก่อนหน้านี้เสร็จแล้ว หรือผมเคลียร์อยากเคลียร์ทีเดียวทั้งเจ็ดชีตกดดูสิปุ๊บ เรียบร้อย เห็นไหม การใช้งานการเขียนคำสั่งเนี่ยมันจะช่วยในการทำงานของเราได้เร็วขึ้นหรือว่าที่มันซับซ้อนขึ้นนอกเหนือจากผมไปเขียนคำสั่งครอบคำสั่งที่ได้จากการบันทึกไว้แล้วเนี่ยผมก็อาจจะไปไหนได้ อาจจะไปดูว่าเอ๊ะนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกบ้าง อ่ะไปดูครับในชีตต่อไป เช่นบางคนบอกว่าต้องการสร้างชีตฟอร์มต้องการสร้างฟอร์มใน Excel แบบขั้นสูงเลยอะเนี่ยยกตัวอย่าง เลือกสินค้า Product หนึ่ง Product สอง เลือกไหมหรือว่าจะมีเป็นคล้ายๆ option ให้เลือกเลย อ่า มีสินค้าไม่เลือกหรือไม่เลือกเห็นไหมครับหรือบางคนต้องการเป็น Combo Box หรือ Drop Down เอาเลือก อ่าจะเลือกอันไหนเลือกมา ผมก็จะไปแนะนำต่อบางคนต้องการกรอกข้อมูลใน Excel แล้วรู้สึกว่าเบื่อมากเลยกรอกข้อมูลในชีตต้องการกรอกข้อมูลผ่านฟอร์มได้ไหมอ่ะคลิกดูสิอ่า ใส่ข้อมูลเลือกข้อมูลคลิกเลือกวันที่สะดวกกว่าไหมครับสังเกตดูการเพิ่มข้อมูลไปแล้วครับ เนี่ย คือหมายถึงว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่มันยืดหยุ่นขึ้นที่มันเป็นงานของเรา เนี่ยฮะเราเพิ่มเติมเข้ามาได้ผมปิดฟอร์มตรงนี้ หรือบางคนต้องการ user form เวลามีชีตเยอะๆขี้เกียจคลิกข้างล่างขี้เกียจคลิกเลือกแท็บชีตข้างล่างอ่ะบางคนก็เอาชื่อ worksheet มาใส่ที่ list box แล้วก็มานั่งเลือกเลยอ่ะจะทำงานที่ชีตไหนอ่ะเลือกมาเห็นไหม จะทำงานที่ชีตไหนเลือกได้เลยนะ หรือบางคนต้องการเพิ่มชีตซึ่งปกติเราเพิ่มชีตได้ครั้งละหนึ่งชีตใช่ไหมแต่ผมสามารถเพิ่มชีตกี่ชีตก็ได้เช่นสามชีต โอเคอย่ากระพริบตานะครับเห็นไหมครับชีตเพิ่มมาแล้วสามชีตแล้วเวลาที่ผมจะลบชีตผมก็มีปุ่มลบชีตของผมก็ได้แล้วมี message box มา confirm ก่อนว่าแน่ใจหรือเปล่าจะลบชีตหนึ่งตอนนี้ อ่ะยกตัวอย่างใหม่สิ ชีตสามปุ๊บลบชีตอ้าวแน่ใจไหมว่าจะลบชีตสามเห็นไหมครับในหลักสูตรที่ห้าเนี่ย ผมจะแนะนำการเขียนโปรแกรมเพื่ออะไรครับ เกิดความยืดหยุ่นในการพัฒนาระบบงานเป็นของเราขึ้นมาซึ่งใช้เวลาสองวัน นะครับท่านสามารถเขียนโปรแกรมเป็นนึกภาพดูแล้วกันนะครับ อ่าแล้วเจอกันในหลักสูตรนี้ครับขอบคุณมากครับ